ทำไมกิน ทำไมกินพิเศษจัง
อ๋อ โอ้ โอ้ อะไรครับเนี่ยได้ติปแบ่งกันไม่ลงตัวครับนี่
ผมก็เอาเหมือนกันเออ
เออ
เอาผมก็ได้เหมือนกัน
เออ
เออมา
เอาแบ่งกันลงตัวหรือยังทีนี้เอา
เอาแบ่งกันเลย
เออ
ผมได้มา โชว์เลยโชว์เลย
เออ
เอาดีเลย
เออ
โชว์โชว์โชว์ขึ้นให้ถ่ายรูปให้เอาเลย
เออ
โชว์โชว์ถ่ายรูปก่อน เออ โชว์โชว์โชว์เงินโชว์เงินยกขึ้นขึ้น
เออได้ติปกันลงตัวแล้วทีนี้เอา อ๋อเมื่อกี้แบ่งกันไม่ลงตัวครับตอนนี้ลงตัวแล้วเออ
เอาถ่ายรูปได้
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ เด็กๆไง ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เข้ามา ชมนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ